ในทางดาราศาสตร์ มีวงจรหนึ่งที่เรียกว่า วัฏจักรเมตอน วงจรแห่งการครบรอบ สิบเก้า ปี ที่ดวงจันทร์จะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิม แต่ในโลกของเรื่องเล่า ก็มีวงจรแห่งกรรมที่คล้ายกัน หนี้บาปที่ถูกลืมเลือน จะหวนกลับมาทวงคืนในวาระของมัน และใน อี พี ที่ สิบเก้า นี้ คือเวลาที่ใบแจ้งหนี้นั้นได้ถูกส่งมาถึง ยินดีต้อนรับสู่ ย่ำค่ำย่ำขวัญ อี พี ที่ สิบเก้า
สำหรับเรื่องราวแรก ใบแจ้งหนี้ได้ถูกส่งมาในรูปแบบของประเพณี ประเพณีสารทเดือนสิบ วันที่ประตูโลกวิญญาณเปิดออก ให้เหล่าวิญญาณกลับมาเยี่ยมญาติและทวงหนี้ พบกับป้าทิพย์ ผู้ที่ได้รับใบแจ้งหนี้ของเธอ ผ่านชิงเปรตคืนสนอง
เรื่องราวนี้เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคใต้ เรื่องราวของประทิปและผลกรรมที่ตามมาสนองในคืนวันสารทเดือนสิบ ในหมู่บ้านของเราไม่มีใครไม่รู้จักป้าทิพย์และก็ไม่มีใครอยากจะรู้จักแก แกขึ้นชื่อเรื่องหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าพูดจาไพเราะ แต่ลับหลังกลับนินทาว่าร้ายเสียเสียหายหาย แกชอบหยิบยืมเงินของชาวบ้าน โดยเฉพาะกับคนแก่ที่ใจดี แล้วก็ไม่เคยคืน ใครไปทวงก็จะถูกแกด่ากลับมาจนแทบไม่มีที่ยืน แกหลอกเอาเปรียบคนอื่นสารพัดจนชาวบ้านต่างพากันเอื่อมละอา และไม่มีใครอยากจะคบค้าสมาคมด้วย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ป้าทิพย์ไม่เคยขาด นั่นคือการทำบุญ โดยเฉพาะในวันพระใหญ่ หรือวันสำคัญทางศาสนา แกจะเป็นคนแรกที่ไปถึงวัด ใส่บาตรชุดใหญ่ ถวายสังฆทานชุดโต แกทำทุกอย่างเหมือนกับว่าจะพยายามใช้เงิน ล้างบาปที่ตัวเองก่อไว้ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านเกลียดแกมากขึ้นไปอีก และวันที่สำคัญที่สุดสำหรับป้าทิพย์ก็คือวันสารทเดือนสิบ มันเป็นประเพณีใหญ่ของภาคใต้ ที่เราจะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ และดวงวิญญาณไร้ญาติ หรือที่เรียกกันว่า เปรต ที่จะถูกปลดปล่อยขึ้นมาจากนรกเพียงละปี ไฮไลท์ของงานคือพิธี ชิงเปรต ชาวบ้านจะนำขนมหวานห้าชนิด ที่เป็นสัญลักษณ์ คือขนมพอง ขนมลา ขนมบ้า ขนมดีซัม และขนมกง ไปวางไว้บนร้านเปรต ซึ่งเป็นร้านยกสูงที่สร้างขึ้นในวัด หลังจากที่พระทำพิธีเสร็จ ชาวบ้านก็จะพากันวิ่งเข้าไปแย่ง หรือชิงขนมเหล่านั้น การกระทำนี้ไม่ใช่ความโลภ แต่เป็นความเชื่อ เราเชื่อกันว่า ขนมที่ชิงมาได้นั้นคือของมงคล เป็นของที่ได้รับพรจากพระ และเป็นของที่บรรพบุรุษของเราได้อนุญาตให้เรานำกลับไปกิน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว และในปีนั้น ป้าทิพย์ก็ได้เข้าร่วมพิธีนี้ด้วยความมุ่งมั่นยิ่งกว่าใครทั้งหมด วันนั้นวัดแน่นไปด้วยชาวบ้าน เสียงโห่ร้องและเสียงหัวเราะดังระงม เมื่อสัญญาณการชิงเปรตเริ่มต้นขึ้น ทุกคนก็วิ่งกรูเข้าไปที่ร้านเปรต ป้าทิพย์โดยที่แกตัวใหญ่และแข็งแรง ก็เบียดเสียดผู้คน และใช้มือคว้าเอาขนมลา ขนมที่เป็นแผ่นแป้งสานกันเป็นรางแห มาได้กองใหญ่ที่สุด แกยืนหัวเราะอย่างสะใจ ท่ามกลางสายตาหมั่นไส้ของชาวบ้าน แต่ในจังหวะที่แกกำลังจะเดินออกมาจากฝูงชนนั่นเอง ก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง วิ่งมาชนแกเข้าอย่างจัง โครม และขนมลาทั้งหมดที่อยู่ในมือ ก็ร่วงหล่นลงไปกองกับพื้น ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษหญ้า อีเด็กบ้าป้าทิพย์สบถออกมาเสียงดัง ก่อนจะรีบก้มลงไป เก็บขนมลาเหล่านั้นกลับขึ้นมาด้วยความเสียดาย การกระทำของแกทำให้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันนิ่งเงียบและมองหน้ากัน เพราะใครๆก็รู้และยึดถือเป็นกฎ ที่ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนว่า ของที่ตกดินในพิธีชิงเปรต จะไม่มีใครกล้านำมันกลับไปกินต่อ มันถือว่าเป็นของที่ไม่สะอาด เป็นของที่เปรตได้สัมผัสไปแล้ว บางคนถึงกับเชื่อว่า มันคือของที่เปรตคายทิ้ง เพื่อมอบให้กับเหล่าคนบาปโดยเฉพาะ แต่ป้าทิพย์ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แกปัดปัดฝุ่นออก และนำขนมทั้งหมดกลับบ้านโดยไม่สนใจสายตาดูถูกของชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย
คืนนั้น หลังจากที่กลับมาถึงบ้านป้าทิพย์ก็ได้นำขนมลาที่เก็บมาไปล้างน้ำและตากแดดไว้จนแห้ง เมื่อถึงเวลาดึกสงัด แกก็นั่งอยู่คนเดียวในบ้านที่เงียบเชียบ และหยิบขนมลาแผ่นนั้นขึ้นมากิน แต่ทันทีที่คำแรกเข้าปาก แกก็ต้องขมวดคิ้ว รสชาติของมันไม่ได้หวานกรอบเหมือนที่เคยกิน แต่มันกลับคาว เหมือนกลิ่นเลือด ขม เหมือนดีวัว และเหนียวติดคออย่างน่าประหลาด ขนมบ้าอะไรวะ แกบ่น แต่ด้วยความเสียดาย แกก็ยังคงฝืนกินมันต่อไป และในตอนนั้นเอง แกก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาและเย็นเยียบ ดังขึ้นที่ข้างหูของแก ของข้าคืนมาป้าทิพย์สะดุ้งสุดตัว แกหันขวับไปมองซ้ายมองขวา แต่ในห้องนั้นก็ไม่มีใคร เอา เงินข้าคืนมา เสียงกระซิบอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น คราวนี้เป็นเสียงของคนแก่ มึง มัน คน บาป เสียงที่สาม สี่ ห้า ดังขึ้นพร้อมกัน เป็นเสียงของคนที่แกเคยไปโกง ไปยืมเงิน และไปเอาเปรียบมาป้าทิพย์ตัวสั่นด้วยความกลัว แกก้มลงมองขนมลาในมือ และภาพที่เห็นก็ทำให้แกต้องกรีดร้องออกมาสุดเสียง ลวดลายที่เป็นเส้นบางๆของขนม มันกำลังขยับ และคลี่ออกกลายเป็นใบหน้าของผู้คน ใบหน้าของเหล่าเจ้ากรรมนายเวรของแก พวกมันบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น และกำลังจ้องมองมาที่แก ป้าทิพย์ปาขนมลาแผ่นนั้นทิ้งลงพื้นและกรีดร้องลั่นบ้าน แต่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยและเสียงสาปแช่ง กลับดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ราวกับดังมาจากทุกมุมห้อง แกวิ่งไปที่ประตู แต่ก็เปิดไม่ออก เหมือนมีใครมายืนดันไว้จากข้างนอก แกวิ่งไปที่หน้าต่าง และก็ได้เห็น เงาของผู้คนจำนวนมากกำลังยืนล้อมบ้านของแกอยู่ เป็นเงาของคนที่แกเคยทำไม่ดีไว้ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และที่ตายไปแล้ว พวกเขาไม่ได้พยายามจะเข้ามา พวกเขาแค่ยืน และจ้องมองมาที่แกด้วยแววตาที่ว่างเปล่า คืนนั้นคือคืนที่นรกได้เปิดประตูต้อนรับป้าทิพย์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาป้าทิพย์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย การหลอกหลอนไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนกลางคืน แต่มันเกิดขึ้นกับแกตลอดเวลา แกมักจะได้ยินเสียงกระซิบทวงหนี้สินและสาปแช่ง ดังอยู่ในหัวไม่เคยหยุด แกจะเห็นใบหน้าของเจ้ากรรมนายเวรปรากฏขึ้นในทุกๆที่ ในจานข้าว ในแก้วน้ำ และในเงาสะท้อนของกระจก แกเริ่มหวาดระแวงและหวาดกลัวทุกคน สติของป้าทิพย์เริ่มเลื่อนลอย แกผ่ายผอมลงอย่างรวดเร็ว เพราะไม่กล้าที่จะกินอะไร แกกลัวว่าในอาหารเหล่านั้นจะมีใบหน้าของใครบางคนปรากฏขึ้นมาอีก แกนอนไม่หลับ เพราะทุกครั้งที่หลับตาก็จะฝันเห็นเปรตร่างสูงใหญ่ที่มีปากเท่ารูเข็มกำลังพยายามจะยัดขนมลาที่เต็มไปด้วยหนอนเข้ามาในปากของแก แกเริ่มพูดคุยคนเดียว บางครั้งก็หัวเราะออกมาโดยไม่มีเหตุผล บางครั้งก็กรีดร้องและด่าทออากาศที่ว่างเปล่า อย่ามายุ่งกับกู กูไม่มีให้พวกมึงแล้ว พฤติกรรมของแกเริ่มน่ากลัวขึ้น แกเริ่มนำข้าวของในบ้านไปวางไว้ที่หน้าประตู เหมือนเป็นการเซ่นไหว้หรือใช้หนี้ให้กับวิญญาณที่มองไม่เห็น บางวันแกก็จะไปขุดดินที่หลังบ้าน และนำมันมากิน โดยพึมพำว่า กินดินกินหญ้าดีกว่ากินของของเปรต ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของแกอีกเลย พวกเขารู้ดีว่าป้าทิพย์กำลังชดใช้กรรมในแบบที่น่าสยดสยองที่สุด
หลังจากคืนนั้นป้าทิพย์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ได้ตาย แต่สภาพของเธอก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายไปแล้ว เธอไม่พูด ไม่จา ไม่รับรู้อะไรอีกต่อไป เธอเอาแต่เดินเพ้อไปทั่วหมู่บ้าน บางครั้งก็หัวเราะ บางครั้งก็ร้องไห้ ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าป้าทิพย์ไม่ได้แค่กินของเปรตเข้าไป แต่วิญญาณของเธอได้กลายเป็นเปรตไปแล้ว เปรตที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหยในบาปของตัวเอง โดยไม่มีวันหลุดพ้น เรื่องราวของป้าทิพย์กลายเป็นตำนานบทใหม่ของหมู่บ้าน เป็นเครื่องเตือนใจที่น่ากลัวที่สุด เกี่ยวกับผลของกรรม
และนั่นคือใบแจ้งหนี้ที่ถูกส่งมาเพื่อทวงคืนบาป แต่บางครั้งหนี้กรรมก็ไม่ต้องรอนาน มันสามารถสร้างขึ้น และถูกทวงคืนได้ทันทีในคืนเดียวกัน พบกับเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ได้รับบทเรียนราคาแพง ในคลิปเปิดตัวที่ไม่ได้ออกอากาศ
สำหรับเรื่องที่สองของ อี พี สิบเก้า นี้เป็นเรื่องราวของคุณโอม คุณโอมเล่าว่า ผมและเพื่อนสนิทอีกสามคน พลอย โจ้ และมิ้น เรามีความฝันร่วมกัน คือการเปิดช่อง YouTube แนวล่าท้าผี เราตั้งชื่อช่องของเราว่า คืนผวา ล่าผี และเราต้องการคลิปเปิดตัวที่ปังที่สุด ที่จะทำให้ช่องของเราเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืน และสถานที่ที่เราเลือกก็คือ โรงพยาบาลสนามร้างแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ที่นี่เคยถูกใช้เป็นที่กักตัวและรักษาผู้ป่วยโควิดในช่วงที่ระบาดหนัก แต่หลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้น มันก็ถูกปิดตัวและทิ้งร้างไป มีเพียงตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อมาว่า มีผู้ป่วยหลายรายที่ต้องเสียชีวิตอยู่ที่นี่เพียงลำพัง และวิญญาณของพวกเขาก็ไม่เคยได้ย้ายออกไปไหน เอาล่ะทุกคน คลิปแรกของช่องเรา ปังแน่นอน ผมพูดใส่กล้อง โกโปร พลางแพนภาพไปรอบๆ บรรยากาศด้านนอกที่รกร้างและถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าสูง มันดูน่าขนลุกอย่างที่พวกเราต้องการจริงๆ เราสี่คนเดินขึ้นบันไดปูนที่ผุพังไปยังชั้นสอง ฝุ่นจับหนาทุกย่างก้าว เบื้องหน้าของเราคือประตูบานใหญ่สองบาน ที่ทาด้วยสีเขียวหม่นหม่นเหมือนกับสีของชุดผ่าตัด ผมในฐานะหัวหน้าทีม ตัดสินใจผลักมันเข้าไปอย่างแรง อีด เสียงบานพับที่ขึ้นสนิมเสียดสีกันดังลั่นจนหน้าแสบแก้วหู ข้างในเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีเตียงเหล็กสำหรับผู้ป่วยเรียงรายเป็นตับ บางเตียงยังมีผ้าห่มคลุมไม่เรียบร้อย บางเตียงมีสายน้ำเกลือห้อยคาอยู่ ปลายเตียงทุกเตียงมีป้ายพลาสติกสีซีดที่ใช้ระบุข้อมูลคนไข้ แต่ที่น่าแปลกคือ ทุกเตียงระบุว่าเป็นเตียงผู้ป่วยหญิงทั้งหมด บรรยากาศในห้องนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกของการจากลาอย่างเร่งรีบ และความทุกข์ทรมานที่ยังคงตกค้างอยู่ในอากาศ เงียบเกิน โจ เพื่อนสายโวยวาย พึมพำพลางส่องไฟฉายไปรอบๆ ก็ร้างแล้วนี่หว่า จะให้มีคนมาเต้นแอโรบิกไง พลอย สาวห้าวที่ไม่เชื่อเรื่องผี สวนกลับ แต่ในน้ำเสียงของเธอก็แฝงความประหม่าไว้อย่างชัดเจน เราเดินสำรวจตามจุดต่างๆ แต่ก็ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกติ ผมจึงส่งสัญญาณให้เพื่อนๆ เพื่อเริ่มคอนเทนต์หลักของเรา ผมยกกล้องขึ้นมาและเริ่มพูด เอาละครับท่านผู้ชม เพื่อพิสูจน์กันจะๆไปเลยว่าที่นี่มีจริงอย่างที่เขาลือกันไหม ผมเว้นจังหวะ หันไปมองหน้าเพื่อนๆ แล้วเราทั้งสี่คนก็สูดหายใจเข้าลึกๆ และประสานเสียงตะโกนท้าทายออกไปจนสุดปอด ถ้ามีจริง ออกมาให้เห็นหน่อย สิ้นเสียงท้าทาย ความเงียบเข้าปกคลุมอยู่ครู่หนึ่ง ปั้ง ประตูบานใหญ่สีเขียวที่เราเพิ่งจะเดินเข้ามา มันกระแทกปิดเองอย่างแรง จนฝุ่นที่พื้นฟุ้งกระจายขึ้นมา เราทุกคนสะดุ้งสุดตัว เฮ้ย ประตูปิดได้ไงวะ โจ้ตะโกนเสียงหลง ลมหรือเปล่า ไปดูดิ พลอยพูด แต่หน้าของเธอซีดไปแล้ว ผมกับโจ้รีบวิ่งไปที่ประตู เราพยายามทั้งดึงทั้งผลัก แต่บานประตูที่เมื่อกี้ผมแค่ผลักเบาๆก็เปิด บัดนี้มันกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกเชื่อมด้วยเหล็ก ชิบหายแล้ว ประตูเปิดไม่ออก ผมพูดเสียงสั่น เราพยายามจะบอกตัวเองว่ามันคงแค่ลม หรือกลไกประตูมันเสีย เพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับคืนมา ก่อนจะตัดสินใจเดินกลับเข้าไปสำรวจด้านในอีกครั้ง โดยไม่รู้เลยว่า เราเพิ่งจะตอบรับคำเชิญของเจ้าของที่นี่ไปแล้ว
คราวนี้บรรยากาศในห้องโถงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อากาศในห้องมันเย็นลงอย่างประหลาด เย็นจนพวกเราเห็นลมหายใจของตัวเองเป็นไอสีขาว ผมที่ทำหน้าที่เป็นคนถือกล้อง ค่อยๆแพนไฟฉายไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ลำแสงไฟฉายของผมก็หยุดนิ่งอยู่ที่มุมห้องด้านในสุด ในความมืดนั้น มีเงาตะคุ่มของใครบางคนยืนอยู่ เป็นเงาของผู้หญิงผมยาวที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง เชี่ย เราทุกคนอุทานออกมาพร้อมกัน ทันใดนั้นเอง เสียงสะอื้นของผู้หญิงก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงร้องไห้ธรรมดา แต่มันเป็นเสียงสะอื้นที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน ราวกับคนกำลังจะขาดใจ มันดังก้องไปทั่วทั้งห้องโถง บีบคั้นหัวใจของพวกเราจนแทบจะทนไม่ไหว กลับ กูไม่เอาแล้ว โจร้องลั่นเป็นคนแรก เราทั้งสี่คนหันหลังและวิ่งสุดชีวิตกลับไปยังประตูบานเดิม แต่แล้ว ปัง ประตูบานเขียวบานเดิมก็กระแทกปิดใส่หน้าพวกเราอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังสนั่นกว่าครั้งแรก และเมื่อเราลองบิดลูกบิด มันก็แข็งทื่อ ไม่มีทางที่จะเปิดออกไปได้ เราถูกขังแล้ว ร่างของผู้หญิงที่มุมห้องค่อยๆขยับ มันไม่ใช่การเดิน แต่เหมือนกับการลอยตัวต่ำๆ เคลื่อนมาหาพวกเราอย่างเชื่องช้า และเรื่องที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าก็เกิดขึ้น หน้าต่างเก่าๆทุกบานในห้องโถงที่มีมุ้งลวดเหล็กสนิมเขรอะกั้นอยู่ ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะมีใครเปิดปิดได้อีก มันกลับเลื่อนกระแทกปิดดังลั่น ทีละบาน ทีละบาน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นนับสิบมือกำลังช่วยกันขังพวกเราไว้ในห้องแห่งนี้ เสียงสะอื้นได้เงียบลงแล้ว แต่ความเงียบที่เข้ามาแทนที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม
ร่างของผู้หญิงคนนั้นลอยมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเราในระยะไม่กี่เมตร แสงไฟฉายจากมือที่สั่นของผมทำให้เห็นภาพชัดเจน เธออยู่ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาล บนข้อมือมีสายรัดพลาสติกที่เขียนชื่อไว้แต่ซีดจนอ่านไม่ออก ดวงตาของเธอกลวงโบ ไร้แวว มีแต่น้ำตาที่ไหลเป็นทางยาวบนใบหน้าที่ซีดเสียว เราทั้งสี่คนยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนมองวิญญาณหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า และแล้ว สิ่งที่ทำให้พวกเราแทบสิ้นสติก็เกิดขึ้น เตียงผู้ป่วยเตียงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ เริ่มสั่นเองเบาๆ ผ้าห่มที่คลุมอยู่บนเตียงค่อยๆถูกดึงลงอย่างช้าๆ เผยให้เห็นรอยบุ่มบนที่นอน ราวกับมีใครบางคนที่มองไม่เห็นกำลังนอนอยู่ตรงนั้น ตีด เสียงบีบยาวๆของเครื่องวัดชีพจรที่ดับไปแล้ว เครื่องหนึ่งดังขึ้นมาสั้นๆ แล้วก็เงียบไป มันคือเสียงสัญญาณ สัญญาณที่บ่งบอกว่า คนไข้ได้เสียชีวิตลงแล้ว วิญญาณหญิงสาวตนนั้นไม่ได้ทำอะไรพวกเราเลย เธอเพียงแค่ลอยไปนั่งลงบนเตียงว่างๆตัวหนึ่งตรงหน้า แล้วก็นั่งมองหน้าพวกเรานิ่งๆ มันไม่ใช่สายตาที่อาฆาต แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความเจ็บปวด และความเหงาที่จับขั้วหัวใจ มันคือสายตาของคนที่ถูกทิ้ง ให้อยู่ในสถานที่แห่งนี้เพียงลำพังตลอดกาล และพวกเราก็คือคนกลุ่มแรกที่ย่างกรายเข้ามาในวอร์ดของเธอ เวลาผ่านไปนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ ไม่มีใครกล้าขยับตัว ไม่มีใครกล้าส่งเสียง เราทำได้เพียงแค่ยืนจ้องมองกับดวงวิญญาณที่น่าสงสารตนนั้น และในตอนที่เราคิดว่าเราอาจจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล เอียด ประตูบานใหญ่สีเขียวที่เคยปิดตาย ค่อยๆแง้มเปิดออกเองอย่างช้าๆ มันคือสัญญาณ สัญญาณปล่อยตัว วินาทีนั้นไม่มีใครคิดอะไรอีกต่อไป วิ่ง ผมตะโกนลั่น เราทั้งสี่คนหันหลังและวิ่งหนีออกจากที่นั่นทันที วิ่งลงบันไดแบบไม่คิดชีวิต เสียงอกล้มคลุกคลานดังไปตลอดทาง เราไม่มีใครหันกลับไปมองอีกเลย เรามาถึงรถได้ในสภาพที่สะบักสะบอม ทั้งเนื้อทั้งตัวเต็มไปด้วยฝุ่นและรอยถลอก แต่ไม่มีใครสนใจความเจ็บปวดทางกาย เราขับรถออกจากที่นั่นโดยไม่พูดอะไรกันเลยสักคำ ตลอดทางกลับบ้าน หลังจากคืนนั้น โปรเจกต์ช่องคืนผวาล่าผีก็ถูกพับเก็บไป คลิปทั้งหมดที่ถ่ายมาได้ถูกลบจนหมดสิ้นโดยไม่มีใครเอ่ยปากสักคำ เช้าวันต่อมา ผมได้พิมพ์ข้อความสั้นๆ ลงไปในกลุ่มแชทของพวกเรา กูว่าเราเป็นแค่คนดูดีกว่าวะ อย่าหาทำช่องเลย ไม่มีใครตอบข้อความนั้น แต่หลังจากนั้นไม่ถึงหนึ่งนาที กรุ๊ปแชทคืนผวาล่าผีก็ถูกลบหายไป แต่เราก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ราคาแพงที่สุดในชีวิต บทเรียนที่สอนให้เรารู้ว่า มีบางเรื่องที่ไม่ใช่คอนเทนต์ และโลกของคนตายก็ไม่ใช่สถานที่สุดท้ายที่คนเป็นควรจะไปท้าทาย
และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง เรื่องของป้าทิพย์ที่หนี้กรรมจากอดีต ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามมาทวงคืน และเรื่องของกลุ่มยูทูบเบอร์ที่สร้างหนี้กรรมขึ้นใหม่ และถูกชำระคืนทันทีในคืนเดียว มันทำให้เรารู้ว่า กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ และใบแจ้งหนี้ของมันจะถูกส่งมาถึง ไม่ช้าก็เร็ว ขอบคุณที่ร่วมรับฟังบทเรียนนี้กับเรา ฝากกดติดตาม ย่ำค่ำย่ำขวัญ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดบทเรียนครั้งสำคัญ ที่กำลังจะมาถึงใน อี พี ที่ ยี่สิบ ของเรา ขอบคุณครับ